วันพุธที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ พระศาสนาจักรคาทอลิกระลึกถึงนักบุญเกรโกรี ผู้ยิ่งใหญ่นักปราชญ์พระศาสนาจักรนะครับ ท่านเป็นพระสันตะปาปาเมื่อวันที่ สาม กันยายน ปี ห้าร้อยเก้าสิบ และก็มรณภาพหรือว่าสิ้นพระชนม์ไป ในปี หกร้อยสี่ นะครับ ก็คือท่านมี อายุอยู่ในโลกนี้ หกสิบสี่ ปี อยู่ในช่วงศตวรรษที่ หก ที่ เจ็ด นะครับ เรื่องราวของท่านก็น่าสนใจ นะครับ เป็นภาษาปา ผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้รับคำต่อท้ายได้รับฉายาว่าผู้ยิ่งใหญ่ก็เพราะว่ามีผลงานที่สำคัญ ถ้าจะไล่เรียงถึงชีวิตของเกรโกรี ก็น่าสนใจ นะครับ คำว่าเกรโกริอุสหรือว่าเกรโกรีนั้น มาจากภาษากรีกนะครับ ซึ่งแปลว่าเฝ้าระวัง ก็น่าสนใจก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไร แต่ว่า บิดาของท่านนี่ เป็นวุฒิสภานะครับ เป็น senator ของ สภาการปกครองแห่งกรุงโรม ฉะนั้นถือว่า มีอำนาจพอสมควร และมารดาของท่านนั้น เป็นผู้ที่มีความเชื่อดีและเจริญชีวิตอย่างศักดิ์สิทธิ์นะครับ มารดาของ เกรโกริโอนั้นหรือว่าเกโกริอุสนั้นก็ได้เป็นนักบุญนะครับภายหลัง คือนักบุญซินเวีย นะครับ น่าสนใจมาก ตัวเกรโกริโอหรือว่าเกรโกรีนั้น ได้รับการศึกษาอย่างดีมาก ฉะนั้นท่านจึงเป็นนักปาฐกถา เป็นนักวรรณกรรม เป็นนักประวัติศาสตร์ เป็นนักเขียน เป็น เรียกว่านักกฎหมายในยุคนั้น ท่านจึงดำรงตำแหน่ง สำคัญทางบ้านเมือง เคยเป็นผู้ปกครอง ของอาทางจังหวัดในกรุงโรมนะครับ ต้องถือว่าเป็นคนเก่งแหละ ที่มีความสามารถสูง แต่ว่าวันหนึ่งท่านเกิด ตระหนักถึงเกี่ยวกับเรื่องชีวิต ก็อาจจะเบื่อเบื่อหน่ายทางโลก ก็เลยตัดสินใจที่จะไปเป็นฤาษีนะครับ ได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่ออุทิศตัวเองแบบสันโดษ ไปเป็น ฤาษีผู้ศักดิ์สิทธิ์ และเจริญชีวิตนั้นอุทิศตัวเองใช้ความรู้ความสามารถตัวเองในการสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า และต่อเพื่อนมนุษย์ เป็นอารามที่ เรียกว่าแม้ว่าจะโดดเดี่ยวสันโดษแต่ว่าท่านก็ มุ่งมั่นนะครับ และต่อมาในยุคนั้น ก็พระศาสนาจักรต้องการผู้ที่มี ความสามารถสูงในการที่จะปกครองศาสนาจักร จึง ไปเชิญท่าน ให้มาเป็นสันตะปาปา นะครับ และท่านก็น้อมรับเป็นพระสันตะปาปา ปกครองและปฏิรูป การปกครองอันนี้เป็นความสำคัญอันหนึ่งเป็นรูปแบบอันหนึ่ง ท่านเน้นเรื่องการอภิบาลมากนะครับ ท่านจึง เรียกว่า เขียนหนังสือหลายเล่มทีเดียวเกี่ยวกับหลักการของการอภิบาล และเกรโกริโอนั้นก็ได้ ยังปฏิรูปเรื่องพิธีกรรมต่างๆมากมายใน ศาสนาจักรนะครับฉะนั้นบทเพลงที่เราร้องคือเพลงเกรโกเรียนภาษาลาติน อันนั้นก็นั่นแหละเป็นการพัฒนามาจากพระสันตะปาปาเกรโกรีนั่นเอง และผลงานที่สำคัญมากนะครับท่านจึงเน้น ว่าการประกาศข่าวดีของพระเจ้านั้น สำคัญมาก ท่านจึงตั้งเรียกว่า Gregorian Mission ก็คือ พันธกิจของเกรโกเรียนสิ่งที่ท่านทำก็คือ ส่งบรรดาธรรมทูตออกไปประกาศข่าวดี นะครับทั่วในใกล้เคียงก่อนคือทั่วยุโรป และในช่วงนั้น พวกแองโกลแซกซัน คือชาวอังกฤษเนี่ย ยังไม่ได้เป็นคริสตชน ท่านจึงส่งมิชชันนารีหรือว่าธรรมทูต ออกไป ประกาศข่าวดีจนทำให้กษัตริย์ของอังกฤษนั้น ได้มีความ ประทับใจและกลับใจและบุคคลที่ท่านส่งไปตอนหลังก็ได้เป็นนักบุญนะครับ ก็คือนักบุญออกัสตินแห่งแคนเทอร์เบอรีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับฉะนั้นบทบาทสำคัญนั้นท่านก็คือ ส่งธรรมทูตออกไปเพื่อพันธกิจในการประกาศพระวรสารอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ เกรโกรีนะครับ จุดสำคัญอันหนึ่งที่เป็น เป็นเขาเรียกว่าทำให้ mission ประสบความสำเร็จนั้น ประสบความสำเร็จนั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวท่านเองกับ พระเจ้า โดยเฉพาะศีลมหาสนิท ฉะนั้นในชีวิตของท่านนั้น จึงเกิดอัศจรรย์ในศีลมหาสนิทมากมาย และข้อที่น่าสังเกต ประการหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากก็คือ ท่านเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกนะครับ เวลาลงพระนาม ในเอกสารใดๆโดยเฉพาะเอกสารสำคัญของพระศาสนาจักร ท่านลงชื่อเกรโกรี และข้างใต้นั้น ท่านจะเขียนภาษาละตินว่า Servus Servorum Dei แปลว่า ผู้รับใช้แห่งผู้รับใช้ของพระเจ้า ฉะนั้นท่านจึงถ่อมตัวมากเป็นแบบอย่างของการปกครองนะครับอันนี้แหละที่ ใช้ยังจนมาถึงปัจจุบันนี้ นั่นก็เตือนสติเราว่า ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ใครยิ่งมีตำแหน่งสูงมากที่สุด ก็จะต้องมาเป็นผู้รับใช้อันนี้ต้องเตือนสติ นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้ทางฝ่ายบ้านเมืองหรือศาสนาจักร ตราบใดก็ตามถ้าคนมีอำนาจมีตำแหน่ง ก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ในการรับใช้ประชากรของพระเจ้า แต่ในความเป็นจริงแล้วก็จะพลาดหลายคน เพราะว่าถูกอำนาจมาครอบงำลืมตัวเองนะครับ แม้แต่บรรดาบิชอปหรืออาร์คบิชอปหรือคาร์ดินัล เวลาเซ็นชื่อนะครับ ต้องมีลักษณะไม้กางเขนเล็กๆ แต่จริงๆแล้วอันนั้นไม่ใช่ไม้กางเขนนะครับ เป็นคำภาษากรีก ก็คือเขียนไว้ว่าตาปินอส ตาปินอสนี่ก็คือตัว T นำหน้า ซึ่งคำว่าตาปินอสนั้นแปลว่า ผู้รับใช้ ฉะนั้นคนที่เป็นสังฆราชเป็นบิชอปอาร์คบิชอปเวลาเซ็นชื่อเขาก็เขียนเหมือนกับตัว T อยู่ข้างหน้าชื่อ บางคนไม่เข้าใจบางคนคิดว่าเป็นไม้กางเขนแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นรูปตัว T ก็หมายถึงตาปินอสนั่นก็คือข้าพเจ้าคือผู้รับใช้ผู้อื่น อันนี้แหละเป็นข้อคิดที่นักบุญ เกรโกรี ได้ให้เป็นแบบอย่าง แม้ว่าท่านเคยมีอำนาจยิ่งใหญ่แต่ท่านถ่อมตัวและรับใช้ผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดก่อนในสังคมนะครับเรื่องราวก็เป็นแบบนี้และวันนี้ในพระวจนะของพระเจ้าเราก็ฟัง จดหมายนบุญเปาโลเขียนถึงพี่น้องชาวโกโลสี หรือว่าโคโลเซียน ท่านเขียนจดหมายฉบับนี้ในปี คศหกสิบนะครับในระหว่างที่ ท่านอยู่ในเรือนจำที่กรุงโรม เพื่อเตือนสติ พี่น้องคริสตชนที่อยู่ในเมืองโคโลสีซึ่งเป็นเมืองหนึ่งนะครับอยู่ใน เอเชียน้อย นะครับจุดประสงค์ก็คือเพื่อต่อต้านคำสอนเท็จ ในพระศาสนาจักร และเพื่อแสดงว่า ผู้ที่มีความเชื่อทุกคนนั้น จำเป็นที่จะต้องยึดมั่น อยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นจดหมายที่สั้นๆนักบุญเปาโลเขียนจดหมายทั้งหมดสิบสี่ฉบับนะครับฉบับนี้ก็เป็นฉบับหนึ่งแม้ว่าตัวเปาโลไม่เคยไป ที่เมืองโคโลสี แต่ว่าก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระศาสนาจักรที่นั่น ซึ่ง ตั้งโดย เรียกว่าเป็น ศิษย์คนหนึ่งนะครับที่เคยมาฟังเทศน์ฟังธรรม จากเปาโล ก็คือคนนั้นก็ชื่อ เอปาฟรัสนะครับเป็นบุคคลหนึ่งที่ที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาก็ตั้งศาสนาจักรขึ้น แล้วตอนหลังศาสนาจักรที่นั่นเนี่ย ก็เกิดความสับสนวุ่นวายเพราะว่ามีผู้ที่มาเทศผิดๆมาสอนเท็จ นะครับนำประชากรผิดๆเปาโลทนไม่ได้นะครับ จึงเขียนจดหมายไปเตือนสติ เรื่องราว เราจะมาฟังเรื่องนี้นะครับ จดหมายถึงโคโลสีมีแค่สี่บทเอง เราก็จะมาฟังในวันเหล่านี้แล้วก็จะไตร่ตรองด้วยกันเป็น แนวทางการเจริญชีวิตของเรา นะครับ แล้วก็วันนี้พระวรสาร ก็เป็นเรื่องราวที่เราก็คุ้นเคยอยู่เหมือนกัน ก็คือ พระเยซูเจ้านั้นมาในโลกนี้เพื่อที่จะหนึ่ง มาสอน มาเทศและมารักษา อันนี้แน่นอน พันธกิจของ พระเจ้าก็คือการมาไถ่บาปมวลมนุษย์ ให้รอดพ้นจากบาปและความตายไปสู่ความรอด ด้วยเหตุนี้ จึง ใช้วิธีในการเทศสอนแนวทางปฏิบัติเพราะสมัยนั้นมีผู้นำที่จอมปลอมเยอะมาก และสอนผิดๆพระองค์จึงต้องสอนก่อน ในหลักการความเป็นมนุษย์เพื่อก้าวไปสู่ความรอด สองก็คือเทศ เทศนั่นก็คือประยุกต์ใช้กับวิถีทางชีวิตที่เป็นจริงเป็นรูปธรรม และเท่านั้นไม่พอก็รักษาเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงอำนาจ วันนี้ก็เรื่องราวก็เราก็เห็นนะครับว่ามีหลายคนก็ปฏิเสธพระองค์แหละ แต่พระองค์ก็เทศสอนไป ทุกหนทุกแห่ง แล้ววันนี้ก็มาที่บ้าน บ้านของนักบุญเปโตรนะครับ คืออาจจะเป็นบ้านของแม่ยาย นักบุญเปโตรนั้นก็ก่อนที่ติดตามพระเยซูเจ้าก็แต่งงานเรียบร้อยนะครับ ภรรยาชื่อไมยานะครับ แล้วก็ ตอนหลังพระเยซูเจ้าเรียกไปต่างๆนานาวันนี้ เรื่องราวก็คือแม่ยายก็คือแม่ภรรยาป่วยหนัก นอนซมอยู่ที่บ้าน พระองค์นั้นรักษาคนอื่นเยอะแยะ แต่ทำไม ไม่รักษาแม่ยาย ก็เลยรักษาแม่ยายของเปโตรนะครับ อันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เธอ เธอล้มหมอนนอนเสื่อทำอะไรไม่ได้เลย แต่หลังจากที่พระองค์รักษา เมื่อรักษาเสร็จแล้วนางกระตือรือร้น กูรีกูจอขึ้นมารับใช้ นี่แหละ วันนี้พ่อจึงนั่งไต่ตองดำพึงชีวิตเราก็เหมือนกัน เราวอนขอพระเยซูเจ้าเพื่อรักษา เราอาจจะป่วยหลายอย่างทีเดียว ป่วยทางจิต ป่วยทางวิญญาณ ป่วยทางกาย แต่เมื่อรักษาแล้ว เราต้องขอพรจากพระองค์ด้วย จุดประสงค์ก็เพื่อเราเราจะได้มีเรี่ยวแรง มีความสามารถที่จะไปรับใช้ผู้อื่นด้วย ฉะนั้นการที่เรามีสุขภาพดีก็เป็นพระพรของพระเป็นเจ้า แต่มีสิ่งเหล่านี้เพื่อไปรับใช้ผู้อื่น ดุจดังวันนี้นะครับ แม่ยายของเปโตรพอรักษาหายปุ๊บ เธอไม่ได้คิดถึงตัวเองอีกเลย ไปบริการรับใช้คนอื่นนี่เป็นข้อคิดที่น่าสนใจในวันนี้ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่น่าสนใจก็คือ อ่าพระเยซูเจ้าก็หลังจากรักษา เธอแล้วเนี่ยหลายคนก็เห็น จึงมี คนนำคนเจ็บคนป่วยมากมาย มาหาพระองค์เพื่อรักษา พระองค์ก็รักษานะครับ รักษาคนจำนวนมากมายทีเดียว ทุกโรคทุกอะไร แต่ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือพระองค์กำชับว่า อ่า อ่าเราจะต้องไปเทศที่อื่นแหละ แต่คนก็พยายามดึงพระองค์ไว้ พระองค์ก็ไม่ต้องการเช่นนั้น เพราะอะไร พระองค์ไม่ต้องการให้คนมาติดตามพระองค์ เพราะว่า ได้รับอัศจรรย์ เราจะเชื่อเพราะเราเห็นอัศจรรย์มากมายเราจึงเชื่อ ถ้าเราไม่ได้เห็นอัศจรรย์ล่ะ เราก็ไม่เอา ดังนี้พระองค์ไม่ต้องการนะครับ พระองค์มาเพื่อสอน และเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อไปสู่ความรอด ฉะนั้น ความเชื่อความศรัทธานั้น ก็เป็นหัวใจสำคัญ ไม่ใช่เน้นเรื่องว่ามาเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง นะครับ อันนี้จึงน่าจะเป็นข้อคิดสำหรับเรา ว่าเมื่อพระเจ้าอยู่กับเราเราจะกลัวอะไร นั้นเราก็เท่ากับได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วในชีวิตนะครับ จึงเป็นข้อคิดสำหรับเราในวันนี้ พ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับดังที่พ่อบอก ขอพระเจ้าทำอัศจรรย์ ขับไล่ปีศาจออกไปจากคนชั่ว ออกไปจากบรรดาผู้นำที่ไร้ประสิทธิภาพไร้จริยธรรม เพราะว่าปีศาจมันสิงอยู่ ในบุคคล ที่หลงไหลในอำนาจ ฉะนั้นเราประการแรกขอพระเจ้าเรื่องนี้ก่อนนะครับขอพระองค์มารักษา ขับไล่ซาตาน จิตชั่วออก ไปจากบรรดานักการเมืองพ่อไม่ได้หมายความว่านักการเมืองเป็นคนไม่ดีนะครับ หลายคนเป็นคนดีมีคุณธรรมสูงส่ง ทุกคนทุกอาชีพแหละ ก็เป็นคนดีก็มีแต่คนชั่วก็แฝงตัวอยู่เพราะว่าถูกครอบงำทางจิตชั่ว ฉะนั้นขอพระเจ้ารักษา และก็ขับไล่ตรงนี้ก่อนประเทศเรา ก้าวหน้าไปได้แน่นอนเพราะเราต้องต่อสู้ทุกวัน ชีวิตเรานั้นต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว ระหว่างความมืดกับความสว่าง ทุกวัน แต่ว่าผู้ที่ได้รับพลังจากพระจิตเจ้าพลังความเชื่อนั้นเราชนะเสมอ ฉะนั้นมารก็พ่ายแพ้ไปนะครับความยุติธรรมต้องมีเหนือ ความ อธรรมนะครับความอยุติธรรม พอได้ฟังคดีเรื่องราว เยอะแยะหลายคนใช้กฎหมายในทางที่ผิดนะครับ อยากอธิบายเรื่องนี้ได้ยินคดีความที่มีคนได้ไปยื่นอุทธรณ์ ไม่ไม่อยากจะบอกนะครับว่าตระกูลอะไรกับตระกูลอะไร แต่ว่าเราคงจะได้ยินข่าวคราวพวกนี้มันเป็นความเรียกว่า ใช้แง่มุมเล่ห์เหลี่ยมทางกฎหมายกฎหมายจึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่ช่วยเรานะ กฎหมายบางครั้งนั่นก็นำหายนะมาฉะนั้น ต้องมีคุณธรรมมีมโนธรรมมี มีพระเจ้าเท่านั้นแหละ ถึงจะนำ ความ ยุติธรรมมาสู่ชาวเราได้ ฉะนั้นขอพระเจ้าได้ประทานพรสำหรับผู้ที่ถูก คนอธรรมเนี่ยเบียดเบียนนะครับ ฉะนั้นพระเจ้าจะชนะเสมอ อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากภาวนาสำหรับบุคคลที่เจ็บป่วยทุกคนนะครับ ขอพระเยซูเจ้ารักษาไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงวัย ขอพระองค์ได้รักษาดุจดังที่พระองค์รักษาแม่ยายของนบุญเปโตรนะครับของซีมอนนะครับชื่อเดิมของซีมอน ฉะนั้นแล้วก็วันนี้ก็ยังถวายบูชาขอบคุณ สำหรับจุดประสงค์ต่างๆที่พี่น้องได้ขอคำภาวนามาอย่างมากมายทีเดียวนะครับแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนก็ขอให้มั่นใจว่า พ่อภาวนาตามที่ขอมานะครับก็ได้สวดให้ครอบครัวสัจจทิพวรรณนะครับ คุณพี่แดงมาริยาวิไลวรรณกาญจนะตระกูลนะครับและพี่มาริยาเพลินพิษ และพี่แซมนะครับส่วนเจริญก็ยังคิดถึงอยู่ นะและนอกนั้นก็ได้อุทิศแด่ เปโตรพลกฤษวันเมืองเก่านะครับก็ยังคิดถึงอยู่แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ขอคำภาวนาวันนี้ ก็มี โกยุวดีกิจประชุมนะครับคุณเทเลซากุลชลีเสริมทวีทรัพย์ นะครับแล้วก็ภาวนาให้คุณวรรณภาและคุณวินัยนะครับที่ขอคำภาวนาภาวนาให้ จรประสิทธิ์อภิรักษ์ทาทานนะครับ และก็ที่ขอคำภาวนามามาริยาส่งศรีกิจสกุลนะครับ และได้ขอคำภาวนาสิ่งต่างๆมาและวันนี้อุทิศแด่คุณเกโกรีวิสุทธิ์กิจบำรุงพ่อภาวนาสำหรับ บุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่สามกันยายน และผู้ที่มีนามนักบุญว่าเกรโกรีขอพระเจ้าประทานพรตามจุดประสงค์ต่างๆและผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้โดยเฉพาะ ผู้ที่เกิดในวันนี้ในเดือนกันยายนนี้ทุกท่านด้วยนะครับขอพระเจ้าประทานพรอาเมน